หลังจากที่เราได้บันทึกข้อมูลพื้นฐาน และก็บันทึกรายการยอดยกมาเพื่อตั้งต้นบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือบันทึกรายการบัญชีระหว่างวัน ด้านบนนะครับ สีแดง แต่ก่อนที่เราจะบันทึกบัญชีระหว่างวันให้เรามาดูที่ งบทดลองยกมาซะก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่เราจะต้องทำนะครับ เรามีการตั้ง รายได้ค้างรับหน่วยงานภาครัฐ และก็รายได้ค้างรับ บุคคลภายนอก อันนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับ ของ กรุงไทยและก็ธกสหรือออมสินนะครับ เมื่อเริ่มการใช้งาน นะครับ ในครั้งแรกเราจะต้องกลับรายการนี้เองนะครับ ถ้าทำในระบบ Line App เนาะมันก็จะกลับให้อัตโนมัติ อันนี้เรานอกระบบเราทำที่ Excel ทำด้วยมือ เราจะต้องกลับรายการเหล่านั้นเองนะครับ ไปที่ปุ่ม Home นะครับ เมื่อหลงทางไปปุ่ม Home มันก็จะกลับมาที่ เมนูหลัก เราไปที่รายการบันทึกบัญชีระหว่างวันนะครับ เวลาบันทึกบัญชีมันจะมี2ช่องรายการบัญชีให้เลือกด้านบนตรงนี้นะครับ เล็กๆจะเป็นการ เลือกผังบัญชีเองนะครับ มีผังบัญชีเดี่ยวๆให้เราเลือกใช้นะครับ กับผังบัญชีที่เรากำหนดรายการไว้จับคู่บัญชีไว้ให้เลือกนะครับ เราจะกลับรายการนะครับ มีให้เลือก กลับรายการ ดอกเบี้ยค้างรับกรุงไทยนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วกดปุ่มบันทึก มันจะ วิ่งลงมาด้านล่างให้เรานะครับ ใบผ่าน JV นะครับ เราใช้ไป1เลขแล้ว นะครับ เป็นยอดยกมาลำดับถัดไปก็จะเป็นเลขที่2ให้เราเลือกแล้วก็คัดลอกมาวางทับแบบ1 2 3นะครับ ต้องอธิบายว่าเลขที่มีไว้ให้เราเลือกนี้นะครับ เราจะต้องเป็นคนจำเองว่าเราใช้ไปถึงเลขไหนนะครับ อันนี้ใช้ไป1เลขแล้วเราใช้เลขที่2ยอดเงินเท่าไหร่นะครับ รายได้ดอกค้างรับนะครับ ที่เป็นดอกเบี้ยเงินฝาก ของธนาคารกรุงไทย125 บาทนะครับ จุด35 ถ้าจำไม่ได้เราก็ไปดูที่ งบทดลองยกมานะครับ 125.35 มันอยู่ติดกันเลยนะครับ สังเกตดูนะครับถ้าเรากรอกบัญชีไม่ดุลนะครับไม่เท่ากัน มันก็จะ มีสีแดงขึ้นเตือนนะครับแล้วก็บอกว่าบัญชีไม่ดุลเท่าไหร่ ถ้าเรากรอกเท่ากันมันก็จะหายไปนะครับอันนี้คือหลักการ เรากลับรายการวันที่1นะครับคัดลอกวันที่ลงมา ปั๊บนะครับ ทีนี้ ในวันเดียวกันนะครับเรากลับรายการอีกนะครับ กลับรายการอีกก็คือ ของ เวลาที่เราจะเลือก ถ้ามีการเลือกค้างไว้นะครับมันจะเลือกไม่ได้ เราจะต้องล้างข้อมูลผังบัญชีเพื่อเลือกใหม่นะครับกดตรงนี้ลงไป1ครั้ง แล้วก็คลิกเลือกใหม่นะครับมันถึงจะขึ้นให้เราเลือก มีกรุงไทยแล้วก็มีออมสินมีธกส.นะครับกด บันทึกลงมานะครับด้านล่าง JV เอาเราใช้ใบเดียวกันเลยก็ได้นะครับ คัดลอกลงมา ปึ๊บนะครับวันที่ก็คัดลอกลงมาได้ เราอยากจะใช้ใบผ่านใบเดียวกันหรือแยกกันก็ได้นะครับ อันนี้สมมุติว่าเราใช้ ใบ เดียวกันนะครับ 500.23 500.23 เมื่อ บันทึกบัญชีครบถ้วนแล้วนะครับเราก็กดส่งข้อมูลเพื่อบันทึกบัญชีนะครับ กดปั๊บ ก็จะมีข้อความบอกว่าส่งข้อมูลเพื่อบันทึกบัญชีแล้ว กดโอเค ไปดูที่รายการบันทึกบัญชีทั้งเดือนนะครับ ข้อมูลก็จะวิ่งมารอ แล้วก็จะลิงก์ไปตาม รายงานนะครับต่างๆวิ่งมาที่รายการบันทึกบัญชีทั้งปีนะครับ ใบผ่านก็จะถูกบันทึกว่าใช้ถึงเลขที่เท่าไหร่แล้วนะครับ JV ใช้ถึงเลขที่2นะครับใบแรกก็เป็นใบผ่านตั้งต้นใบที่2ก็คือรายการกับ รายการดอกเบี้ยค้างรับนะครับ อันนี้ก็คือเราจะได้ หนึ่งรายการแล้วนะครับ ทีนี้เราอยากจะพิมพ์ใบผ่าน เราใช้ JV ไปนะครับเราจะไปพิมพ์ที่ไหน กลับมาที่ เมนูหลักนะครับ เมื่อกี้เราบันทึกที่รายการบันทึกบัญชีระหว่างวัน เราใช้ใบผ่าน JV กับรายการ ดอกเบี้ยค้างรับนะครับ เราใช้ถึงเลขที่2นะครับแต่ตรงนี้มันปรากฏเลขที่4เราก็เปลี่ยนเป็นเลขที่2ข้อมูลก็จะถูกลิงก์มาให้เรานะครับเรียบร้อยแล้วเราก็พิมพ์ออกนะครับ ถ้าเราทำ2ใบเลขที่2กับเลขที่3มันก็จะมีข้อมูล ของคนละธนาคารนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเรา บริหารจัดการนะครับว่าเราจะใช้กี่ใบนะครับใช้กี่ยอดเพื่อความชัดเจนเราอาจจะแยกคนละใบนะครับอันหนึ่งก็จะเป็นบุคคลภายนอกอันหนึ่งก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐนะครับ กลับมาครับผม ทีนี้ต่อไปเราจะทำอะไร เราจะ นำส่งภาษีหักหน้าที่จ่ายที่มันติดค้างมานะครับ ภาษีหักหน้าที่จ่ายรอนำส่งมีภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาและก็ภาษีเงินได้นิติบุคคลจากบุคคลภายนอก2ยอดนะครับ ไปที่บันทึกรายการบัญชีระหว่างวัน เลือกผังบัญชีที่เราจับคู่ไว้ให้ สังเกตดูนะครับจ่ายภาษีหักหน้าที่จ่ายภงด3ภงด53และภงด3และภงด53ในกรณีนี้งบเรามันยกมาทั้ง3และ53เราก็เลือกภงด3และภงด53ที่อยู่ในบรรทัดเดียวกันนะครับสำหรับใครที่มี3อย่างเดียวก็เลือก3มี53อย่างเดียวก็เลือก53นะครับของผมมี ทั้ง3และ53ก็คลิกเอาเลยนะครับ มันก็จะดึงรายการบัญชีที่เราจับคู่ไว้ให้นะครับมาปรากฏขึ้น เราก็กดปุ่มบันทึก ข้อมูลก็จะถูกส่งลงข้างล่างนะครับถ้าหน้าจอมันแคบนะครับเรากด ตัวคำสั่งนี้ ขึ้นไปก่อนนะครับ AP ก็คือการตั้งหนี้นะครับมีการตั้งหนี้เพื่อจ่าย ภาษี หักหน้าที่จ่ายรอนำส่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ คู่กับเจ้าหนี้อื่นหน่วยงานภาครัฐนะครับ เป็นใบผ่าน AP AP เรายังไม่ได้ใช้เราคัดลอกลงมาเลยครับ วางแบบ1 2 3ทับนะครับ บุคคลธรรมดาเท่าไหร่บาท บุคคลธรรมดา128 บาทไหมจำไม่ได้กลับมาดูครับผม บุคคลธรรมดา28 บาทนะครับ28 บาท แล้วก็ นิติบุคคล 38.40 รวมกันเป็น 66.40 บัญชีก็จะดุลนะครับ ทีนี้เราจ่ายเงินเวลาเราจ่ายเป็นเช็ค คือกระแสรายวันแต่กระแสรายวันไม่มี ก็ต้องโอนมาจากบัญชีออมทรัพย์นะครับออมทรัพย์โอนมา 66.40 ใบผ่านนี้จะเรียกว่าใบผ่าน JV นะครับเป็นการปรับปรุงบัญชี JV เราใช้ไป2ใบแล้วนะครับใบที่3ก็เลขที่3ทีนี้เวลาเราจ่ายเงินนะครับก็จะเป็น ใบผ่าน PV นะครับ PV คัดลอกลงมา วางนะครับ เวลาที่เราตั้งหนี้นะครับเพื่อที่ไปจัดทำฎีกาจัดทำเช็คนะครับมันอาจจะเป็น สมมติว่าวันที่3แล้วกันนะครับวันที่3เราก็คัดลอกลงมา วางใส่ AP นะครับ ทีนี้ เราไปจ่ายอาจจะไปจ่ายวันที่4วันที่5เราก็ต้องใส่วันที่4วันที่5นะครับ ตามที่เราจ่าย แต่ ตัวอย่างนะครับผมจะเอาเป็นวันเดียวกันหมดเลยนะครับเพื่อความสะดวกนะครับทำงานเป็นปัจจุบัน วางให้มัน ครบทุกช่องนะครับครบทุกช่อง เวลาจ่ายก็ต้องจ่ายเท่ากับ 66.40 นะครับขออภัย เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคำอธิบายรายการเราอยากจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงย่อมทำได้นะครับทำได้เลยนะครับอันนี้บัญชีดุลแล้วนะครับ ดุลแล้วกดส่งข้อมูลเพื่อบันทึกบัญชี ก็มีข้อความบอกทุกครั้งนะครับ ข้อมูลก็ถูกลิงก์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ บันทึกบัญชีทั้งปี JV ใช้ไป3 PV ใช้ไป1 AP ใช้ไป1เรียบร้อยแล้วนะครับ กลับไปที่ปุ่ม Home นะครับปุ่มหน้าหลัก เราจะไปพิมพ์นะครับเราจะไปพิมพ์ใบผ่าน AP นะครับ AP เลขที่1มาแล้วนะครับลิงก์มาเองเลยนะครับไม่ได้ทำอะไร ใบผ่านถัดไปนะครับ PV เลขที่1นะครับ และใบผ่าน JV เราใช้ถึงเลขที่3นะครับมาแล้ว 66.40 เพียงเท่านี้เองนะครับ ทีนี้ข้อมูลมันก็จะลิงก์ไปตามงบทดลองไปรายงานสถานะประจำวันนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไป